อ
บ่มักกะซื้อ
โอ
บ่มักก็ซื้อ้
มักกะซื้อค่ะพี่น้อง
เออ
จังไดก็ต้องซื้อแม่นบ่ครับ
แม่น ต้องไหนก็ต้องซื้อค่ะบ่มักกะซื้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิออกขันออกมาแล้วกินฮอดผู้คนผู้งามผู้นี้เลย
เออ เอออย่าลืมเจจินดาเด้อเจ
สุดยอดแล้วนะคะพี่น้องแม่นค่ะ
เจจินดาเด้อว่าซั่น สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ
ทุกทุกช่องแล้วค่ะเนาะเจเนาะ
ทุกๆช่องนะคะเนาะจักซองใดซองใดแน่นะคะจำบ่ได้นะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะไม่เป็นหยังค่ะ
แม่น วันนี้ก็สิมาปล่อยแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะ
ฝากแนวทาง
ฝากแนวทางค่ะ เพราะว่าเฮาสิเขาใกล้สิเขามือสอบอีกแล้วค่ะ
อืม โอ้
แม่น <laughs> ใกล้สิเขามือสอบอีกแล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวก็ได้ส่งอาจารย์คือเก่าค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
จ้า
อืม
ไม่ฉะนั้นแล้วแนวทางในมือนี้ก็
เออเดี๋ยวอันงวดที่แล้วนี่ เขาบ่เจ
อ่างวดก้อนกับเขาอันหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ตัวใด
งวดบางที่แล้วนี่กับเขาห้าศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์
โอ้ห้าศูนย์
จ้า
อืม
เขาห้าศูนย์ค่ะ
เขียนเขียนเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ที่มานี่แอดแอดขออนุญาตถามมาจังใดห้าศูนย์
จ้า อันนั้นเลขห้าศูนย์เนี่ยเป็นเลขความฝัน
เป็นสูตรบ่หรือฝันโอ้ฝัน
เลขฝันเอง
จ้าฝันว่าเพราะว่าสิสร้างอ่ะ ตำหนักปฏิบัติธรรมอยู่ทงหน้า แล้วนี่อันเจ้าที่อยู่หน้าเพิ่นมาเข้าฝันว่าสิเฮ็ดสิสร้างนี่มึงเอาตัวนี้เด้อ เพิ่นเอาเงินมาให้ห้าสิบบาทเนี่ยแหละประมาณนี้แหละค่ะ
อืม
อืมคือมีหมองระบอที่สิสร้างสถานปฏิบัติธรรมมีหมองอีหลี
แม่นไม่มองอีหลีอยู่หน้านะคะมันเป็นคู่สา
โอ
อยู่ห้น้าของเจเพิ่น
ค่ะ
อื
นั่น
แมนอยู่ในหน้าค่ะ
ม
เวลาเขาไป
อืม
เข้าใจละ
สวดมนต์เนี่ยยังกะสีมี มันจังสิบ่มีผู้ใดรำคาญเฮา
ปกติกับเจกับไปสวดมนต์อยู่นั่นแล้ว
บ่ปกตินี่สวดอยู่บ้านละผู้อื่นเขารำคาญเพราะว่าสวดมนต์เสียงดัง
เป็นคนสวดเสียงดังว่าจันเถาะ
ค่ะ เป็นคนสวดเสียงดังค่ะเว่าค่อยๆก็ยันเทวดาเพิ่นบ่ได้ยินค่ะพี่น้อง
เออ
เพราะฉะนั้นจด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 ผู้ใดผู้เดียวว่าสนแต่ผู้ใดแต่ว่าเขาสร้างเฮา
อืม อืม
จ้า เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็สิมาบอกแนวทางเนาะค่ะเนาะแข็งๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าเฮาสิใกล้สิเข้าห้องสอบแล้วเฮาสิเอา อันนี้ไปผ่านวิทยาลัยเนาะค่ะ
อืม อืม
อันนี้คือฝันไหมบ่เจ
อันนี้หันมันจะมีสูตรของอาจารย์ที่เคยเคยถือน้ำเพิ่นมาค่ะ
โอ
อ่าโทษ
อาจารย์นี่เพิ่นเพิ่นให้ถือมาทุกงวดถือ
้
ถึงมาหลายงวดแล้ว
ถือมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าบ่ได้มาบอก เอฟ ซี นะคะอันนี้ก่อนสิมาบอก
อืม
เอฟ ซี เนี่ยก็ขออนุญาตเพิ่นแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
จ้า เพิ่นว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดสิสร้างคือกัน เอาจัดจวดเลยเจจินดาก็เลยมาจัดจวดสองงวดแล้วมันก็เข้าค่ะ
อืม
ครับผม
เพื่อเพื่อเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะเจเนาะ
จ้าเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไม่ฉะนั้นแล้ว พอได้ข่าวมาปึ๊บก็แต่งขันหารับเอา
โอ้แต่งขันหา
ตอนที่รับหันแต่งขันหารับเอารหัสทรัพย์ของเพิ่นนะ
โอ้ได้รหัสซับมาแล้ว
แมนให้มันแมนให้มันใช่ ให้คน ที่เบิ่งคลิปผู้ขานี่ให้ก็เจ้าถือเลขน้ำแม่นหลายก็เจ้าสิได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ซอยกันเนาะเจเนาะ
แมน
ค่ะ
บัดนี้ก่อนสิมาปล่อยเมื่อวานนี่หันกะ ไปสวดมนต์อยู่วัดป่าคำส้น
ค่ะ
โอ้ครับผม
จ้าไปสวดมนต์อยู่วัดป่าคำส้นมาปู่ย่าเอ้ยลูกหลานนี่สิเอารหัสโศกรหัสทรัพย์อันนี้ไป
อืม
ให้คนทั้งโลกนี่เบิ่งให้คนทั้งโลกนี่เพิ่นซื้อน้ำก็ให้มันแมนก็ให้มันใจให้เป็นสักขีพยานกับลูกกับหลานเด้อลูกเพิงลูกเทียนนี่สิเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้าง
ค่ะ
อ่ะนะ ก็สวดมนต์แล้วลอย กาอันก้าวกระถาปู
คาถาปู่กับย่านี่บ่เจ๊
แมนกระถาปูกับยาเรียบร้อยแล้วก็ให้นั่งให้ผู้เดียวก็คนก็อยู่ในหันหลายคนอยู่
อืม
อยู่ไปสั่งอยู่งูเขียวตกลงมาต่ำเลย
งูเขียวตัวเป็น
งูเขียวตัวเป็น
ๆโอ
<laughs> โอ้้
ฉันมารับพรมั้ง
ค่ะ
อืม
บ่รู้คือกันวันนี้โทรศัพท์เจจินดาก็อยู่ในโต๊ะทั้งแผงลอตเตอรี่อยู่ทั้งพุ่นเนาะ
ค่ะ อืม
ก็ลูกก็บ่ขึ้นย่านเพิ่นมางูใส่ เอาผู้อื่นหาแตกยั่วไปเบิดแล้วก็โตสั้นเอา เอาเด้อปูเด้อคันว่าปูรับฮูรับทราบกะ
อืม
ค่ะ
ปูก็อยู่นิ่งๆมาถึงเจ้าของหันย่าน
<laughs> เออ
เจ้าของหันย่านพี่น้องปูก็อยู่นิ่งๆถ้าสิแม่นเป็นตัวใดก็ให้ปูนี่โคด
อืม อืม
ให้เป็นตัวเลขให้เลขให้ลูกเบิ้ง
งูเขียว
แม่น ยาวเม็ดกว่าผู้โตซ้ำโปรตีนนี่เว่าความขี้ให้อนุญาตบาดค
อ้าโถ
ครับผม
ค่ะ
ำบานผู้อื่นก็ย่านเบิดเนาะว้ายลุกขึ้นมาทำไมก็ลูกบ่ได้ค่ะพี่น้องติงโตบ่ได้ย่าน
อืม
แม่น เพิ่นก็โคดหางของเพิ่นน่ะ เป็นเลขเก้า จ้ะ
โอ้หางนะ
หางของพญางู
หางหางของพญางูเขียวนี่
อื
เพิ่นโคดเป็นเลขเก้าตามที่เห็น
ม
อืม
เมื่อวานนี่เนาะตามที่
ค่ะเป็นเลขเก่ามาก่อนเนาะค่ะเจจินดา
มีนิมิตหมายที่ดีค่ะ เลขเก้ามาก่อ้น
โอ ค่ะ
อ้าวคันแม่นสิแม่นเป็นเอกอะให้ปูนี่โคดทั้งหัวเป็นเลขอีหยังก็ได้ที่ลูกสิไปปล่อยมือนี่
อืม
ครับผม
เพิ่นละโคดเป็นเลขห้า
อ้า
อืม
จ้า จ้า
คดเป็นเลขห้า
โคดเป็นเลขห้า บ้านนี้แล้วถ้ามันแมนคันมันใจเอหลีนะให้ปูหันค่อยๆไปเด้อไปตามทางของปู ลูกคู่แล้วลูกรับทราบแล้วให้ปูน่ะเลื่อยไปทางไม่มาสั่น
อืม
<laughs> คอยสิลูกนะคอยสั้นนี่
<laughs>
อ
เนาะ
อืม
ื ม
เพิ่นก็เลยงูหัวขึ้น แล้วเพิ่นก็ง่วยงูหัวขึ้นแล้วเพิ่นก็เลื่อยไปขึ้นต้นไม้คนก็ทายเอาเพิ่นบัดนี้
อืมค่ะ
เอาคันมันสิแม่นตัวนี้ปูยกหัวขึ้นอีกดูเพิ่นก็ห้อยหัวลงมา อันน่ะ
อ
เมื่อวานืนี่
ม ค่ะ
บ้านนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
จ้า ไม่ฉะนั้นแล้วบัดนี้ก็เจจินดาก็สิมาปล่อยแนวทางของเจจินดาเนาะบัดนี้
อืม
จ้าก็ออกมาหา มาพอ แอดเพิ่นก็เลยได้ปล่อยให้เพิ่นเมื่อวานนี่เนาะค่ะ
โอ้ค่ะ
เอาเตรียมตัวนะคะพี่น้องเนาะ
จ้า
อ่า อดใจไว้พี่น้องอืมอด
จ้า เลขบนนะคะบนล่างค่ะ
โอ้ มาเป็นโอ้
โอ้เป็นบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
มาเป็นบนล่าง
บอบอบอมัน ต้องซื้อบนล่างน้ำเพราะมันมีสามแขนแขนหนึ่งค่ะ
เต้ โอ
อ
มีสาม
้
ืม
แขนแขน
เลขหน่อยชุดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ หน่อยสุดค่ะ
หมัดเด็ด
สดเด็ด
อืม
เพิ่นว่ามันสิแมนมันสิใส่กับเสื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เสื้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นผู้มีดิดมีเดชเพิ่นผู้มีหูตาทิพย์ ว่าสันสา
อืม
เพิ่นให้มาน่ะเก้าสี่
อืม
จ้า เก้าห้า เก้าหกค่ะพี่น้อง
อืม
จ้า นี่ละค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าอยู่หลักสิบ
อืม
อืมเก้าอยู่หลักสิบ
เก้าอยู่หลักสิบ
จ้า
เก้าหลักสิบ
จ้าเก้าอยู่หลักสิบนำบ่ให้มี บ่ให้มีตัวเน้น เพราะว่ามันสิมาเนี่ยหันให้หาบเซิ่งกันเพิ่นว่า
อ๋อ อืม
เพิ่นว่าจังซั่น
แถวเกิ้งกันโอ้ย
ให้เอาเกิ้งกันเพิ่นว่าจังซั่น
คันคันผู้ใด
อืม
อืม
มักเมื่อยนี่ก็วิ่งเอาบ่ครับ
มานี่คันผู้ใดมักเมื่อยนี่มักแลนเนาะค่ะเนาะแลนเด้อค่ะเด้อ
อืม อืม
แลนเก้ากับหก
เก้ากับหก
อืมเก้ากับหกนี่มันก็ตัวเดียวกันเนาะเจเนาะ
จ้า
กะกะ
แลนเก้ากับหกค่ะ
อืม
เอาผู้ใดมักเมื่อยก็วิ่งเอาเด้อครับเด้อ
นั่นแหละค่ะ แลนเอาวิ่งเอาค่ะน้ำ
บ่วิ่งก็แล่นเอารถครับ
น้ำตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
มานี่เลขฝันเจจินดากับฝันว่าพุ่นละ
อืม
ไปเฮือนหลังหนึ่ง
อืม
ห้าสิบหกนี่แหละค่ะ
ห้าสิบหก
บ้านเลขที่บ่คะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่น
มันเป็นเลขไผเลขหาสิบหกนี่หมอแม่นหมายถึงหมายถึงว่าบ้านเลขที่ไผ
เลข จักเฮาบ่ฮู้จักแต่ว่าฝัน
โอ้
คือเฮาได้ไปเฮา
ไป
โอ้ในความฝัน
ได้ไป
ในความฝันว่าได้ไป
ไปบ้านเลขที่ห้าสิบหก
แม่นค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงคือบ่แม่นบ่แม่นบ้านเจจินดา
ตื่นขึ้นมายังบ้านเจ้าของคือเก่า
โอ้
<laughs>
อืม
นั่นแหละ
ห้าสิบหกนี่เลขฝัน
ซ้ำนั่นนะคะ เลขฝัน
ฝันว่าได้ไปบ้านเลขที่ห้าสิบหก
ฝัน บ้านเลขที่ห้าสิบหก
แม่นค่ะ
อืม
อืม
ไปอยู่นะหันคนน่ะคนหลายหลายก็มีกินมีอยากมีผักหนอกผักเนื้อมีแต่ผู้เฒ่า
ค่ะ
เอาเป็นอีหยังบ้านผู้ใดมันคืองามแท้หั่นนะ
อืม
พอไปแล่นไปเบิ่งบ้านเลขที่เอาเฮือนไปคืองามแต่คนมันคือหลายแต่ก็เจ้าเฮ็ดอีหยังหั่นนะ
เออ
ได้ไปฟ้อนหันหมอลำซิ่งอยู่นะหัน
อายุในบ้านเลขที่ห้าสิบหกนี่
อืม
แม่นก็เลยแล่นออกมาเบิ่งเอากูได้ฟ้อนหันหมอลำซิ่งผู้ตัวเนาะ <laughs> มาเบิ่งเลยเป็นเป็นบ้านเลขที่หาสิบหกค่ะพี่น้อง
อืม
อืม
แดงจึ้งครึ่งปะเจ๊ขออนุญาตถามแดงจึ้งครึ่งปะ
ฮะ แนมไปป้ายเลขที่ห้าสิบหกบ่ได้บ่ได้สังเกตว่าแดง
โอ้แต่ว่าชัดเจ๋ว
ชัดเจ๋ว ค่ะ
อืม
อืม
พี่น้อง อันนี้คือฝากแนวทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเจจินดาในมื้อนี้ก็
ค่ะ
ให้ทุกคนถือเลขน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สู้หน้าสู้ตาค่ะ ให้ถือค่ะบ่มีพลาด
อืม
บ่มีพลาดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ที่แน่ๆเจ้
จ้ะ
อืม
เก้าหานะมันตรงกัน
บ่รู้
ค่ะ
กับเลขอ่างูพญางูที่เฮียลงมา
คือกัน ก็บ่รู้คือกัน
อืม
เนาะ
แม่นเพิ่นโค้ดให้เบิ่งนะคะ
ก็คดหัวคดหางอ่ะ
แต่ความรู้สึกค่ะว่า สิเน้นตัวนี้แห้งกว่าหมู่หรือว่าจะสิ
อืม
เออ
หาท่อกัน มา
<laughs>
อ่า
ให้มันไหวค่ะ เพราะว่ามันหน่อยเธอโตอยู่
อ่า
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ค่ะ
พิจารณาลองดู
ครับเนาะ
พิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่าสโลแกนนี่ก็คือบ่เอาคือเก่าค่ะ
อ่า
อ่าว่าไงยวดทวนทวน
เปลี่ยนแล้วบ่ เปลี่ยนละแม่นค่ะ
เรียนแล้วเออ
อ่าสโลแกนทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี บ้างเนี่ย
สโลแกนเนาะค่ะเนาะ
เออ
บ่มักกะซื้อ
โอ
บ่มักก็ซื้อ้
มักกะซื้อค่ะพี่น้อง
เออ
จั่งใดก็ต้องซื้อแม่นบ่ครับ
แม่น ต้องไหนก็ต้องซื้อค่ะบ่มักกะซื้อค่ะพี่
เออ
อ๋อครับผม
น้องเพราะว่ามันสิออกขันออกมาแล้วกินฮอดปูคนผู้งามผู้นี้
อืม
เ
อืม
ครับ
อออย่าลืมเจจินดาเด้
สุดยอดแล้วนะคะ
อย่าลืม
ครับ
อเจ
เจจินดาเด้อว่าซั่นว่า
แม่นค่ะ อันนี้บ่ได้ขี่คุยนะคะเนาะ
ครับผม
คือปกติแล้วเลขชุดนี้นี่ เอามาแหละหันลักซื้อผู้เดียวพี่น้อง
เอ
อักเอาแขนๆ
อื
อ
อัก
มอัก
ว่าเถอะ
เอาผู้
เอา
ค่ะ
เดียว
อืม
แล้วมันถือกหน่อย
อืม
แล้วมันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างก็เลยขออนุญาตเพิ่
อืม
ครับผม
นมา
แม่น
ว่า สิออก YouTube ได้บ่ถือกมากกับพ่อได้แต่ค่าปลาทูค่ะพี่น้อง
อืมครับผมครับผมบ่เป็นหยังบ่
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างเนาะค่ะเนาะ
ก็เป็นสะพาน
เป็นหยัง
จ้า
บุญนะเจ้เอ้ย
บัดนี้ก็ขอให้เป็นลูกเพิงลูกเทียนบุญนี้สิเป็นสะพานบุญได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกันเนาะปู่เนาะเจ้าแฮงบ่มีเฮือนสิอยู่
อืมแม่น
อืม
อืม
ให้ลูกไปออก YouTube สาหนูก็ว่าจังซี่เนาะ
อ่าคือขออนุญาตไปแล้ว
ค่ะ
คือขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยอนุญาตออกมากับสองงวดกับเป๊ะเลยค่ะ
ค่ะ โอ
อ
แม่ตะ
้
ืม
กี้ก็ลักซื้อผู้เดียวอักเอาผู้เดียวก็ได้แต่ค่าประตู
โอ
นั่นแหละค่ะ
้
อืม
เนาะ
แต่ว่าก็เชื่อเพิ่นเพราะว่า
ค่ะ
ยิ่งอยู่ผู้เดียวมันก็ถืก
<laughs>
นั่น
<laughs>
นะคะ
เออ
เอา
วันนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ทิมตัวใด
ค่ะโอ
โอ้ฮะ
้
ให้ซื้อมันสิอยู่ในหันล่ะ
ห้ามทิ้งเด็ดขาด
อืม
แต่ปกตินี่ซื้อเลขเพิ่นนี่
ค่ะ
มันสิตรง
อืม
โอ้จะออกตรง
ออกตัว
มัน
มันบ่
มันบ่เจ๊
สิออกตรง
เจ๊ เออเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
เอฟซี
แม่น
ซึ่งเขามาติดตามเนาะ
มันสิออกตรง แต่ว่าเฮากับย่านเนาะกับ
อ่า อืม
ไปลี่แล้วก็ไปใต้ค่ะพี่น้อง แม่น
เออเป็นเป็นภาษาลับ
ไป เป็นภาษาลับแลค่ะ
<laughs> บาง
<laughs>
นี่เลย
ว่าคงจะเข้าใจ
เป็นภาษาลับแลก็คือเฮาต้องพิจารณาว่าเฮาต้องไป
เออ
ค่ะ
ลี่แล้วก็เฮาก็ต้องไปใต้พร้อม
เออ
ไปทั้งลี่ไปทั้งใต้ค่ะพี่น้อง
อืม
ค่ะ
อืมอืม
เออ
จ้า
อืมค่ะ
ไม่ฉะนั้นเฮาต้องเข้าห้องสอบให้ผ่านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
อืม เออ
อีกบ่กี่มื้อนี่เฮาก็ได้ส่งอาจารย์แล้วพี่น้องมันมาไวขนาดเพราะว่า
ค่ะ
งวดบางอย่างนี่ผู้ผู้ลังคนเขาก็ยังเจ็บบ่ทันเศร้าอยู่
อืม
เห็นไหม
อืม
จ้ะ
มาในงวดนี้เขาก็ต้องสู้ใหม่ค่ะ เพราะว่าคนมันมักเนาะ
ค่ะ
ครับผม
คันบ่ซื้อก็บ่ได้เพราะว่ามันคิดเอาเหมาะเอาเหมาะเอาเหมาะเหมาะอยู่พี่น้อง
มันลงทุนมาหลายแล้วครับ
อืม
อืม
ไม่ฉะนั้นสอบให้มันผ่านนะคะส่งอาจารย์ให้มันผ่านนะคะเด้อ
อืม
อ่าค่ะเอา
เอาสาธุค่ะ
เอาเบอร์โทรเจ้ขอเบอร์
เบอร์โทร
นะ
โทรนะ
ลืมเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรครับผม
โอ้เบอร์โทรนะคะ
อ่าใครอยากติดต่อ
ค่ะค่ะเบอร์โทรก่อน
เบอร์โทรนะคะเนาะเบอร์โทรเจจินดาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอ่อสายตรงสายด่วน
สายตรงสายด่วนค่ะฟันจวดหนวดยาวแล้วค่ะ
สายจวด
<laughs>
สายใหม่แล้วก็
เออ
เอา
นี่ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ค่ะจดค่ะ
ครับผม
ศูนย์เก้าสอง
สามแปดสี่
อืม
สามแปดสี่
สี่เก้าเจ็ดห้า
ค่ะ
สี่เก้าเจ็ดห้
อืม
เอา
หาผู้หา
า
ค่ะ
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานอยากโทรหาเพิ่นอยากร่วมสร้างน้ำเพิ่น
อ่า อ่า
ค่ะ
เออเนาะครับเนาะ
กะ อนุอมุนัตเอ่อหยังเลย
อนุโมทนา
อมุนมุตนา
<laughs>
ล่วงหน้าให้ลำลำรวยๆผู้ใดเบิ่งคลิปในมือนี้กะ
ครับผม
ให้โชคมาน้ำกันพ่อกันงวดหน้าพี่น้อง
สาธุจ้าจ้า
เพราะว่าคิดว่าสิถือเลขอยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เพราะว่าผู้ งามขึ้นไหมพี่น้อง
เออ มันสดใสขึ้นวะเถอะ
มันสดใสขึ้นค่ะ
โอ
เพราะว่ามันมีลางสังหรณ์ฝันดีเนาะ
้ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสุกๆมันมันๆค่
เอาขอบคุณหลาย ๆ ครับ
สวัส
ะ
ขอบคุณเพิ่นหลาย
ดีค่ะค่ะ
ๆ
สวัสดีค่ะ
สำหรับแนวทางที่เพิ่นให้มาแล้วครับ เด้อ
อืม
จวดจวดพี่น้องอ่ารับชมมาฟังเพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะ
มีร่างสังหรณ์
มีลางสังหรณ์
สวยสวยขึ้นเด้
ครับผมเนาะตามนั้นครับผม
เอาเบอร์โทร
เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ